วันนี้เรามีเรื่องสยองมาเล่าให้ทุกๆคนฟัง เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเที่ยงคืน เราได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ข้างล่าง เราเลยตัดสินใจเดินเข้าไปดู ว่าเสียงอะไรกันแน่ สิ่งที่เราเจอทำให้เราตกใจมาก นั่นก็คือแมวของเรากำลังไล่จับแมลงสาบ ใช่ กำลังล่าแมลงสาบอย่างเมามัน เฮ้ย และนี่ก็คือแก๊งแมลงสาบ ชมหน้าของแก๊งนี้ได้แก่มิวมิว คีโอ พูโต ฟาโล และก็มูปี้ และก็ซีซ่า ซึ่งแก๊งลูกแมวพวกนี้เป็นแก๊งที่เราจูบเช้า จูบเย็น จูบเช้า จูบเย็น